เจ็ดหลักอะเจ็ด
ครับ
ใช่
หลัก
จะหลักงั้นเอาเป็นชื่อผมได้ไหมครับ
ใช่
เมธวิน
เมธวิน
นั้นนะครับเรื่องนี้นะครับสำหรับการเอ่อเอ่อกรม
สวัสดีครับ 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 ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ คนบางคนได้เจอแค่ครั้งเดียวยิ่งที่ยิ่งหาเหตุผลไม่ได้เลย คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อที่ถามคนแบบไหนที่ดีพอ ที่ถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
อ่ะอุตส่าห์รอต้องนาน อยากกรี๊ดให้กรี๊ดอีกทีหนึ่งสองสามมา ครับครับ
ดิฉันถึงกับสั่นมือไม้พับพับพับพูดแทบไม่ออกเลยค่ะพี่อ่านนะคะ หยิกตัวเองก่อนโอเค
หายใจเข้าลึกๆ
ดีขึ้นแล้วค่ะ โอเค
โอเคอ่ะถ้างั้นถามถามเรื่องนี้กันก่อนสักนิดนึงแล้วกัน ปกติแล้วเนี่ยเราเราให้ความสำคัญสนใจมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องแบบตัวเลขเรื่องของป้ายทะเบียนเลขทะเบียน
ครับ สน สนใจมาก ผมเป็นคนอินกับเรื่องที่มองไม่เห็น
จริงป่ะ
ใช่
อ๋อเหรอโอเค
มากๆเลยครับ ก็จะเชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้มากๆครับ ก็ตัวเลขป้ายทะเบียนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องประมูลแล้วก็ซื้อเลขสวยทุกครั้งเลย
อ๋อเหรอโอ้โอ้ถูกคนมาถูกทางมาก
ครับ คือรถรถทุกคันที่บ้านคือเป็นเลขประมูลหมดเลย
แล้วแล้วมันเป็นเลขเดียวกันไหมหรือไม่
นี่ไง
เป็นมันมีบางอันที่ไม่เป็นเลขเดียวกัน แล้วก็มันจะมีบางอันที่เป็นเลขเดียวกันหมดเลย
อ่าแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
อื ม
เพราะว่าบางบ้านเนี่ยพี่อ่านเชื่อมาเวลาบีไปทำบีเป็นคนที่ไปเคาะประมูลเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เขามุ่งมั่นมากว่าเขาจะเอาเบอร์นี้ สุดท้ายบีไปถามว่าทำไมอยากได้เบอร์นี้ ที่บ้านผมใช้แต่เบอร์นี้
อืม
เปลี่ยนแค่หมวดแต่เลขเนี่ยใช้เบอร์นี้ส่งต่อกันมา มีแล้วก็มีอีกมีแล้วก็มีอีกเขาบอกว่ายิ่งมียิ่งรวย เพราะฉะนั้นพี่ต้องมีเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยเหมือนของคุณบี
ครับ อ่ะถ้างั้นถามดีกว่าที่บ้านอ่ะถ้าเราอยู่ที่บ้านอาจจะมีแบบอ่ะเลขของรถคันนี้ของคนนู่นของคนนี้ของ ถ้าเอาตัวเราเองเลย เรามีเลขโปรดไหมก่อน
ใช่ใช่
เลขโปรด เอาแค่นี้ก่อน
เลขโปรดของผมจะเป็นเลขหกครับ
เลขหก
เพราะอะไร
ใช่
เหตุผลมีไหมฮะมันเป็นมงคลหรือว่าก็แค่สวยดี
เหตุผลคือ หมอดูบอก
มาดูบอก
ชัดเจนมากไม่อ้อมเลยนะ ใช่กันแต่อยากรู้ว่าหมอดูบอกว่าเลขหกดีเนี่ย
อ่ะใช่ใช่
ดีไงเหรอเขาบอกว่ามันจะดียังไง
อยากฟังความลับนี้ด้วยค่ะ
เอออยากรู้อยากรู้ อยากใส่ใจ
เออก็คือจริงๆเขาบอกว่าเป็นเลขที่ถูกกับดวงผมมาก
ครับ
ก็คือเลขหกแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหกที่ตามด้วยเลขเก้าอะไรเงี้ยจะดีมากแต่หกอย่างเดียวก็คือดี
อืม อืม
อืม
มากอยู่แล้ว
ครับผมเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักครับ
ใช่ เรื่องเรื่องงานเรื่องเงินครับ
<laughs> จบตรงนี้นะ
เน้น
ใส่ full stop ไปนะเพราะหยุดเลยนะ
เน้นเป็นหลัก
ครับผม อ่ะโอเค
อันนี้จะเป็นส่วนของเลขทะเบียนประมูลที่นำด้วยหมวดอักษร3ขอขอใช่ไหมคะเบอร์ 6 นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแฟนคลับจดลงกระดาษเลยนะคะ ถ่ายภาพไปเลยนะคะเริ่มต้นที่
ครับ
30,000 บาท 21 คุณไปช่วยคุณวินประมูลได้เลยถ้าประมูลเบอร์นี้ได้
อ่ะครับ
คุณมีอะไรจะให้แฟนคลับไหมคะ ถ้าเขาประมูลให้คุณได้จริงๆมีไหมคะ
อยากได้อะไร
อ่าแล้วอยากได้อะไร
ถ้าคุณประมูลเลขนี้ให้ผมแล้วครับ คุณกินสุรีฟรีไปทั้งปีเลยครับ
โอ้คุณวินสื่อมวลชนก็บันทึกภาพไปหมดแล้วนะคะ
ตายแล้ว
ดิฉันพูดจริงๆโอเค อันเนี้ยเป็นส่วนของหมวด 3 ขอคอค่ะพี่อันแต่เรายังไม่ได้หมดเท่านั้นนะคะ
ครับ
ไฮไลท์ปรากฏการณ์พิเศษของการประมูลยังมีอีกหนึ่งรูปแบบ แล้วอันเนี้ยเราเรียกว่ารูปแบบใหม่ล่าสุดเลย ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนเลย กรมการขนส่งทางบกเขาจัดทำเลขทะเบียนลักษณะพิเศษ เคยเห็นกันไหมคะที่เป็นคำนำหน้าตัวเลข เช่น รวย 8888 สวย
อืม
9999 ไปเจอกันแล้วไปประมูลคำนี้ด้วยกันได้
ใช่ครับ ซึ่งอ่ะการประมูลจริง ๆ นะครับ จะเกิดขึ้นอ่ะบอกให้ฟังผ่านๆไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่
เพราะมันก็ใกล้แล้วจะว่าไปคือวันที่
ค่ะ
21 และ 22 มิถุนายนนี้ แต่ว่า 21 กับ 22 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นหมวด
เป็นสามขอขอค่ะพี่อัน
3 ขอไข่ขอไข่ตามด้วยอีก 301 หมายเลข
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะเป็นหมวดที่เป็นลักษณะพิเศษแบบนี้นะฮะ อย่างเช่นแบบสวยนะฮะอ่ะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นหมวดนี้นะครับคือหมวดลักษณะพิเศษเนี่ยเขาจะมีการประมูลกันในวันที่
ค่ะ
28 มิถุนายนที่กรมการขนส่งทางบกรวมถึงช่องทางอื่นๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่ารอบรอบนี้เนี่ยนะคะอ่ารอบนี้เนี่ยนะคะ
อ่ะมาถามมาถามกันสักนิดนึงไหม
เราจะมีคำพิเศษพิเศษเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท่านอธิบดีก็จะได้ให้เกียรติมาพูดถึงคำลักษณะพิเศษที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับรอบที่ 11 ที่จะประมูลกันวันที่ 28 นี้ด้วย
ครับผมแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปถึงตรงนั้นต้องบอกว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษอีก
แต่ว่า ค่ะ แน
อ่่าเป็นป้ายทะเบียนรถลักษณะพิเศษครับที่ออกแบบมาเพื่อคุณวินโดยเฉพาะเลยด้วยเช่นกัน
ซึ่งพี่อ่านคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้
อืม
แต่คุณวินไม่รู้ พวกเราพร้อมไหมแฟนคลับเขาบอกว่าไหนๆคุณป้ายเนี้ยเมธวิน 99 เขาอยากให้คุณวินเนี่ยเป็นคนคิดเอง แต่มีหนึ่งป้ายที่แฟนคลับเขาบอกว่า อยากให้คุณวินใช้ป้ายทะเบียนที่เขียนแบบนี้จังเลยเอ้าเราไปดูคำนั้นกันค่ะ ว่าแฟนคลับอยากให้คุณวินเนี่ยใช้ป้ายทะเบียนที่เขียนว่าอะไรนะคะ แฟนคลับเขาคิดมาให้แล้วว่าอยากให้ติดรถมาแล้วอ่าไหน
เป็นเลขหกเห็นป่ะเขารู้จริง
เนาะ น้องก็พูดไปเนอะพี่อันเนอะแต่ว่า
ครับผมแต่ขอบอกว่า
อันนี้เป็นการจำลองนะคะ เป็นกิมมิคเฉยๆอ่ะต้องไม่เกิน 7 ตัวหนังสือนะคะ อันนี้เนี่ยเกินไปนิดนึงสอเสือสระโอนอนหนูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บึบๆมาเป็นสิบแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เท่านั้นที่เราจะได้เห็นสิ่งนี้อ่ะ
วันนี้เท่านั้นใช่นะคะ
ไหนๆจะอยากอยากถ่ายเขาอุตส่าห์เสนอมาให้ให้ให้วินเข้าไปโพสต์ให้เขาสักนิดนึง
อ่าเอาสักหน่อยสักหน่อยหนึ่งถามว่า
อ่าเชิญเต็มที่
ถามว่าทำไมถึงไม่ให้เกิน 7 ตัวหนังสือนะคะ เนื่องจากว่าความยาวของป้ายทะเบียนเนี่ยเลขต่อท้ายด้านหลังจะอยู่ใน 301 หมายเลขค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับสำหรับการเอ่อเอ่อกรมการขนส่งทางบกที่มาเปิดประมูลเนี่ยจริง ๆ จะว่าไปก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ทั้งตัวตนมันเป็น identity ของเราอะอ่ะเราอยากได้อะไร
ถูกต้อง
สิ่งนี้มันเป็นตัวแทนของฉันเลยนะครับรวมถึง
จะเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้าที่บอกมานี่คือความหมายของโบราณ
ครับ
ดังนั้นทุกตัวเลขเนี่ยมันมีความหมายที่มันดีอยู่แล้ว
อืม
ในทุกเรื่องราวทั้งหมด
ครับอ่ะถ้าสมมติบอกว่ามีอำนาจผมผมคำถามเยอะมากเลยขอโทษ
อ่า
อันนี้คือถามด้วยความอยากรู้ส่วนตัวจริงๆเลย
ยินดีค่ะ
อย่างเช่นอ่ะคุณวีเขาบอกว่าเลขหกเขาดีใช่ไหม
ใช่
เหมาะกับเขาเราบอกอุ้ยมันดีดีจริงๆด้วยแหละอย่างเงี้ยงั้นผมหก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 
โอ้โห คุณขาแสดงคุณบ้าอำนาจมากเลยนะฮะ คุณคะ คุณสังเกตไหมอ่ะ แบบนี้พี่อัน
อยู่ดีก็ถูกด่าว่ะ
พี่อันทุกคนทุกคนฟังดีๆนะ ระหว่างให้พี่อันเลือกขับรถตัดหน้าคน ระหว่างมีหกตัวเดียวกับหกสี่ตัว พี่เลือกจะตัดหน้าเลขอะไร
ผมไม่ตัดหน้าใครเลยอยู่แล้ว
ถ้ามีความจำเป็น
เป็นคนดีขึ้นมาทันที
คุณคะถ้าเกิดมีเหตุผล ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยหกสี่ตัวนี่คือไม่ธรรมดาถูกไหม
อ
ใช่
ก็ไม่กืล้าเท่าไหร่
ม
แต่หกตัวเดียวก็ไม่กล้าเหมือนกันคุณคะเพราะการมีเลขหกได้คืออำนาจบารมี
อืม
อย่างนี้ดีไหมคะสินแสอาจารย์ค่ะอยากให้ถ้าเกิดว่าคุณวินนอกจากเลข
ครับผม
6 กับเลข 9 เนี่ย มีเบอร์อะไรที่อยากแนะนำคุณวินส่วนตัวไหมคะ
ต้องบอกแบบนี้หากคุณขาดิฉันดูจากโง่เฮงของน้องเขาแล้วนะ
อ่าอันนี้อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ
คือน้องเขาเองเนี่ยเป็นคนละมุนแต่เป็นคนเด็ดขาดเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวหาคุณขาแต่เขาเป็นคนเก่ง ตัวเลขหนึ่งที่อาจารย์มองว่าเขาอาจจะมีแล้วเติมเต็มได้เนาะเก้าคือเขาชอบแล้วล่ะถูกไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เขามีคือเลขห้า
อ่า
เลขห้าเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตเขานะแต่เขาอะ
เลขห้าเลขห้าคืออะไรนะลืมแล้วอาจารย์จดไม่ทัน
เลขห้าคือความคือความสุข
อ๋อ ความสุขโอเค
นึกออกไหมฮะ ซึ่งเขามีความสุขเต็มล้นอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเลขห้าอยู่ลายล้อม แต่เขารู้สึกเขาไม่เลือก แต่จริง ๆ แล้วในอนาคตเนี่ยเขาต้องมีเลขห้ามาเติมเต็ม
อ
อ่า
ื ม
และห้าจะเป็นเลขทำให้เขาอิ่ม และมีความสุขกับทุกสิ่งค่ะ
อย่างนี้อีกเลขหนึ่งที่บอก
อืม
3 ขอขอ 5 6 5 6 6 5 6 5 แบบนี้ได้ไหมคะ
ความสุขในอำนาจ ความสุขในอำนาจ ความสุขในอำนาจ
10 10 10คะแนนเต็ม
ถูกต้องค่ะมันเป็นแบบนั้นคุณขา
โอเค
ผมเก้า
ใช่
โอเค
ทำไมเจ็ดแปดเก้ามันถึงแบบโอ้โหคนแย่งชิง
อธิบายแบบนี้นะเจ็ดคือธุรกิจการค้าดี เรื่องเนี้ยเราเถียงกันมาทั้งชีวิต มีคนบอกดิฉันว่าคุณเอามาจากไหนเลขเจ็ดเนี่ยเขาบอกมันไม่โอเคนะ เราบอกคุณฟังดีๆนะ เลขเจ็ดคือธุรกิจการค้าดี คุณขา มันมีมันมีธุรกิจบางธุรกิจที่เลขเจ็ดเต็มทั่วประเทศเลยเห็นไหมดีเขาเงินดีไม่ว่าเจออะไรเขาก้าวผ่านจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเลยเป็นเจ็ดแปดและเก้า
แล้วทำไมถึงมีคนบอกว่าเลขเนี้ยมันไปสัมพันธ์ยังไงกับการเป็นเลขมังกรคะอาจารย์
อันนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่ต้องระวังคุณขา เพราะว่าต้องอธิบายแบบนี้ทุกอย่างคอนเทนต์แต่ละรูปแบบมาแตกต่างกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจะเอื้อถึงในความเป็นมังกร
ค่ะ
ให้ดูเป็นเลขที่สูงสุด สูงสุดเอ่อสูงสุดคือฮ่องเต้เนาะโอเคเขาจึงมีเลขมังกรให้ดูว่าเป็นเลขที่มันใหญ่ที่สุด
ค่ะ
อยู่ที่อยู่ที่คนที่เขามาร่วมประมูลว่าจะได้ราคา
ใช่ แต่ว่าอย่างที่ท่านเรียนนะคะ ดิฉันมั่นใจว่าป้ายเนี้ย5-6 ล้านไม่เกินความคาดหมายนะคะ เป็นไปได้แน่นอน เพราะหมวดนำหน้าเป็น 3ขอขอด้วย และยอดเงินรวมทั้งหมดล่ะคะท่านคาดว่าน่าจะได้เงินจาก 301 หมายเลขตรงนี้เข้าสู่กองทุนของเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะท่าน
ครับ ก็คาดว่าทั้ง 301 เลขหมายนะครับก็คงจะได้รายได้อยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า50
ค่ะ
ล้านบาทนะครับ
อ่า
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วเงินได้ประมูลแล้วเอาไปไหนนะครับ
ค่ะ
จริงแล้วก็ <coughs> เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คนเขาร่วมประมูลได้เนี่ยเขาก็จะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ
กองทุนนี้ก็จะนำไปเอาไปในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริม การขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ในโครงการต่างๆ ไปการอบรมให้ความรู้เด็กนักเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมีโครงการอยู่ทั่วประเทศนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมทำบุญทำกุศลก็คือเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเอาไปช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์นะครับ ที่ผ่านมา 20 ปีเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือไปแล้วประมาณ 20,000กว่ารายนะครับ ก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถ ก็ถือว่าการมาประมูลเลขทะเบียนรถเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการร่วมทำบุญทำกุศลด้วยครับ
ได้ค่ะท่านคะอยากจะ
ครับผม
เรียนเชิญนะคะ มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ค่ะ
ครับผม น้องวินครับเชิญครับ
อ่ะเตรียมกรี๊ดเตรียมกรี๊ดค่ะเตรียมกรี๊ด
ครับผมเออ กำลังคุยกับแฟนคลับอยู่ครับ
โอเค
ครับก็ก็นอกจากร่วมบุญนะครับอย่างที่อาจารย์เป็นหนึ่งบอกเนี่ยผมมองว่าการที่มันจะวนมาที่สามขอขอเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ยากมากๆ แล้วก็เป็นตัวหมวดอักษรที่มันเบิ้ลแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเหมือนกันว่าเลแต่ละเลขเนี่ยมีความหมายดีหมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกตามที่เหมาะสมกับเรากับธุรกิจเราหรืออาชีพเราได้เลยนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยครับกับหมวดนี้ครับสามขอขอ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้แฟนคลับบอกแล้วว่าเดี๋ยวสามขอขอหกเดี๋ยวจัดให้นะคะ ไปลงทะเบียนกันได้
ยินดีฮะ
เออรับปากกันแล้วนะรับปากกันแล้วนะ ว่าจะประมูลให้นะคะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับนี้นะครับ ก็การประมูลประมูลได้ 3 ช่องทางนะครับ
ค่ะ
อันช่องทางแรกก็ไปด้วยตนเองเลยนะครับ ไปประมูลด้วยวาจา ไปประมูลด้วยการเคาะไม้นะครับ แล้วก็ชอบเลขไหนก็สามารถที่จะเสนอราคาได้นะครับนั่นก็เป็นที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ อาคาร 6 ชั้น 7 นะครับ
ค่ะ
หรือว่าท่านไม่สะดวกไป เอ๊ะเป็นคนชอบอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเล่นออนไลน์ ก็สามารถประมูลออนไลน์ได้นะครับ ประมูลผ่านทาง www ทะเบียนรถ
dot ทะเบียนรถ .com
.com ครับ ก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็ประมูลผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ ยมเลขที่ถูกโฉลกตัวเองไปครอบครองต่อไปครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับย้ำอีกที 21 และ 22 มิถุนายน 3 ขอไข่ขอไข่กับอีก 301 หมายเลข และวันที่ 28 มิถุนายนก็คือ
เช่นเดียวกันครับ 28 ป้ายพิเศษทะเบียนพิเศษเหมือนกัน
ป้ายที่ อ่าตามด้วย 301 หมายเลขนะครับแต่เป็นลักษณะพิเศษ
ก็คืออาทิตย์ถัดไปครับวันเสาร์ถัดไป
ครับผมเสาร์ถัดไปต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ต้องขออนุญาต
เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แฟนคลับคุณวินนะคะ สามารถที่จะนำเรื่องของการประมูลตรงนี้เนี่ยนะคะไปประชาสัมพันธ์ต่อกันได้
ก็จะเป็นหมอช้างนะครับ และอาจารย์คทานะครับ ก็จะมาในวันที่ 16 แล้วก็มีศิลปินดาราแวะเวียนกันมาร่วม.